สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดศรีสะเกษ ที่ เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีข่าวดีนะครับ ว่าผมเองได้มีโอกาสเข้าไปร่วมประชุมในส่วนของสภา เกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็ ไปติดต่อราชการที่สปก.นะครับหรือสำนักงานปฏิรูปจังหวัดศรีสะเกษก็เลยมีข่าวดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับในเรื่องของ กรณีผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับหรือคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ย ที่ได้รับสิทธิ์ในการทำประโยชน์ในที่ดินสปก.แล้วเสียชีวิตนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการดำเนินการ อขอรับสิทธิ์แทนนะครับหรือยังไม่ได้โอนว่างั้นเถอะนะครับภาษาบ้านเรายังไม่ได้โอนให้ลูกพ่อแม่ตายก่อนแล้วนะครับ ก็ ทางสำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับเปิด ให้ท่านจองนะครับเปิดให้ท่านจอง ยื่นคำขอผ่านช่องทางออนไลน์นะครับต้องใช้คำว่ายื่นคำขอผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ เพื่อให้ท่านได้ ใช้สิทธิ์ในการขอรับสิทธิ์แทนคุณพ่อคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ โดย กรณีเกษตรกรเสียชีวิตก่อนวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเสียก่อนนะครับให้ยื่นคำขอภายในวันที่สิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ กรณีเกษตรกรเสียชีวิตหลังวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ให้ยื่นคำขอภายในหนึ่งปีนะครับภายในหนึ่งปีนะครับ หลังสิบหกกรกฎาคมหกสี่ให้ยื่นคำขอภายในหนึ่งปีนะครับนับตั้งแต่วันที่เกษตรกรเสียชีวิต หรือ มีวงเล็บให้นะครับกรณีมีเหตุสมควรให้ยื่นคำขอภายในสองปีนับแต่วันที่เกษตรกรถึงแก่ความตายนะครับ ตัวนี้ถ้า ท่านสงสัยนะครับก็โทรติดต่อที่ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก สาม แปด ศูนย์ ศูนย์นะครับหรือ ไลน์ ไอ ดี เอ แอล อาร์ โอ ศรีสะเกษนะครับตัวนี้เป็น ไลน์ ไอ ดี ของสปก.ศรีสะเกษนะครับฝากข่าวดีให้พ่อแม่พี่น้องเรื่องสปก.เรื่องที่ดินทำกินนะครับ ที่ดินของรัฐที่เราทำกินอยู่ทุกวันนี้นะครับก็เป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์ อย่างยิ่งเลยโดยเฉพาะเรื่องของเอกสารรับรองนะครับถ้าพ่อแม่เราเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ไม่อยากให้ท่านพลาดโอกาสนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ที่เพจนะครับไว้ที่เพจ นะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้สแกนดูนะครับลองสแกนดูแล้วก็ ลองติดต่อเข้าไปนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้รับสิทธิ์นะครับจะได้รับสิทธิ์เหมือนพ่อแม่เรานะครับที่ดินใน ที่ดินสปก.นะครับสิทธิ์ในการ ใช้ประโยชน์ในที่ดินสปก.นะครับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ